อยู่กับผมนี่เองไง I am OakZa ซึ่งเราก็มาฟังเสียงไอ้เหี้ยนี่อาเล็กมันร้องไห้อยู่แล้วก็ปล่อยเขาไปนะซึ่งเวลาเสื้อใหม่ซี cover โดย เหี้ย จัดทำโดย ไอ้ลูกนี่มึงอย่ามาดิเฮ้ย ดูทุ่มแม่งดูโผเนี่ย เสื้อคนนี้ ไม่ได้ มันติดไปแล้ว ก็บายโดยสุคุนะซึ่งสุคุนะก็คืออินุป XD เฮ้ยไม่ใช่ <laughs> XD คุงนะเป็นคนทำเสื้อนี้ขึ้นมานะครับซึ่งเสื้อนี้ผมแนะนำว่า 4K แน่นอนซึ่งเราไม่สนใจอะเรามาสุ่มในงบประมาณ200,000 gem เป็นไร กดไปเลย ถ้า legendary มาว่ะ เฮ้ยกูมีแล้วอะ ถ้านอนตาย นี่เออเนี่ย <laughs> ซึ่งตอนนี้ผมมี buff lucky อยู่เยอะอยู่แหละมั้งนะ แต่ผมคิดว่าไอ้ buff lucky เนี่ยน่าจะช่วยผมได้นะครับในการที่ อุ้ยเชี่ย2 นาทีเอง
ไม่นะ พี่ผมไปตีบอสอ่ะ
<laughs>
ผมไม่นะ
เหี้ยบุญดาเย็ดแม่ <laughs>
อ๋ออะไรนะพี่สะใภ้รักแม่
พี่สะพ้ายตอกแม่ โอ้พระเจ้า สะพ้ายปักเลยอ่ะโอ้ <laughs> ตอกแม่คมๆไอ้เหี้ย โคตรเชี่ย ซึ่งตอนนี้ผมบอกนะว่าไอ้เซอร์ไพรส์มันตอกแม่อยู่ปับปับปับ เออ สุดท่าทางก็ต่อ ถ้าผมไม่เหลือ700,000นะ เฮ้ยเป็นไรอ่ะใครเขาตอกมึงวะ เฮ้ยทำไมมันเกลือจังวะ เฮีย เฮียจริงๆเฮียจริงๆ ไอซื้อไอพี่ไอ
สะพาย
ออกัสเองคิดว่าพี่จะได้ท่าทางบิตคอมไหม เฮ้ย
ไม่ได้หรอก
รีเจนโผล่มาวะ
รักพ่อ
เฮ้ยรีเจนมาเว้ย เชี่ยอุนดาตอกพ่อพระเจ้า
เออ
รักพ่อ
มาแล้วครับเราจะใช้ท่าทางนี้นะเพื่อเป็นการบูชาแบบพวกท่าทางรีเจนไงพวกท่ารีเจนกอลลี่อะไรเงี้ย ผมมาถึงไอ้เคีย common ทั้งแถบเลยวะ อะไรอะทำไมทีเขาเองเป็นงั้นน่ะ
ก็ผมใช้พลัง
เฮ้ยกอลลี่มา โอ้โหไม่ได้กอลลี่เว้ยโลนี้ เฮ้ยรีเจนโผล่เฮ้ยรีเจนนี่มันท่าของโจโจ้เฮ้ยไม่ได้เชี่ยแม่มึง เฮ้ย
เต้นแบบนี้ใช่ไหม แคปไปเลย
แค่พี่อะไรวะ what the fuck เฮ้ยเดี๋ยวกูเบิ่งมึงเป็นไรเนี่ย
แคปท่าเต้นพี่ไว้
ทำไม
ไม่รู้
The King มาแล้วว่ะ
เผื่อไว้
The King มาว่ะเออได้ The King เว้ยเรียบร้อยกอลลี่แตกชิบหายการันตีรีใหม่ ดูนะครับว่าอเล็กเขาเป็นคนเกย์ขนาดไหนนะครับเขาเอออยู่นั่นแหละ
ไม่มีเพชรสุดออกมาแล้ว
ชิ
รักพ่อ คุณดารักพ่อ
<laughs> อุนดาตอบข้อ
คุณดา
อุนดาตอบข้อ
รักพ่อ
<laughs> เหี้ยพูดเองเลยเอง
พี่มีอารมณ์กับปลาเหรอ
ฮะ ฮะใครมีอารมณ์กับปลานะ
รักปลา มุนดารักปลา
มัน
เฮ้ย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 กอลลี่มากอลลี่โอ้ย เฮียอุนดาตอกตา
ไม่ได้
ดารักปลา
อุนดาตอกตา อุนดาตอกตาเสร็จก็อุนดาตอกยาย
มุนดา OakZa
ก็ เฮ้ย เดี๋ยวมาละ
มุนดาเอทีโคเวอร์ มุนดาเอทีโคเวอร์
โอ๊ยมาละ
เฮียไปทุกคนละ
มุนดาเอทีโคเวอร์ มุนดารักแม่
เดี๋ยวดูนะครับเอเทโคเวอร์มันมาจ้องผมด้วยสายตาหื่นกามไอ้ที่นี่แม่งโรคจิต
อะไรวะ
มุนดา
ผมแค่แบบมองตูดพี่เฉยอะ
เฮียแค่ภาพที่มึงส่งมามันก็เฮียแล้ว
มุนดารักแม่ มุนดารักยาย
เห็นพี่ยืนสายตูดโดนอยู่อะ
มึงส่งภาพมาได้เฮียมากกูพูดเลย
ดารักยาย
เฮ้ย legendary มาไอสัตว์ท่านี้กูมีแล้วพอมึงตายปรับ
บุญดารักยาย ดาบุญดารักยาย
ทาง legend กูมีแล้วว่ากูถามจริง
บุญดารักยาย
เฮ้ยมึงคิดว่าใน200,000 gem ที่กูจะเสียไปเนี่ยมึงคิดว่ากูจะได้ท่าทาง mythical ไหม
บุญดารักแม่
เอ้าเหี้ย
ไม่
พี่ว่าพี่ไม่ได้วะ
ไอ้
แม่งรักทุกคนเลยอะ มันไม่รักใครอื่นเลยมันรักทุกคนเลยอะ
มันรักคุณ
เหี้ยมันรักทุกคนเลยอะ เหี้ยรักหลอกกินอยากตอก
รัก
ตัวพ่อ
หรือเปล่า
รักทุกคนเลย
อะไรละเปิด auto เปิด
พ่อ
auto นี่หว่า
บิตีตัวพ่อเอ๊
<laughs> เฮ้ยท่าทางตายกอลลี่มา
ครับ
เอ้ยไม่ได้เว้ยเอ้ยเปิดท่าทางจุดเดียวจุดเดียวเอ๊ เอ๊
ครับ
เอ๊เอาเว้ยท่านี้ดิจุดนี้ดิ
ต้องไป
ไม่มีว่ะ
ด้วยกัน
เฮ้ย regen มา regen มาท่าเดิมไหม เวลาได้700,000แล้วหายไปไวมากเจมหายไปไวมาก
มีคนพิมพ์ว่านายไวฟีด้วย
เออกูงงเหมือนกันพี่มวย แต่ว่าถ้ามันต้องอยู่ตรงนี้ไม่มี เอ้ยมันไม่ได้จริงดิเชี่ยจะหมดแล้วจะหมดแล้วจะหมดก๊อกแล้ว เอาดี อะไรลงไหลมึง
Đông đẩy đâu bà đừng đâu đẩy đầu
อ๋อเดาใครนะ
đứt đầu đạc
เดาดาก
đầu đứng đầu đầu đứng đầu bà đẩy đầu đạc đứt đứt đầu đạc đứt đứt đầu đứng
<laughs> เพลงอะไรอ่ะ
เดาดากตับตับ โอ้พระเจ้าช่วยเจอเหี้ยอะไรแต่ละวัน
ไป ด้วยกัน
เฮ้ยเชี่ยมันจะไม่หลุดออกมาจริงดิ ชิบหายแล้ว มึงเตรียมให้ยศราชาแห่งเทพเจ้าเกลือให้กูเลย แบบนี้ถ้าแม่งมียศเทพเจ้าเกลือนะกูคงได้ไปแล้วเนี่ย เอาดี เอาดี เหลือ740,000แล้วไม่นะไม่นะ เฮ้ยไม่เจมจะหมดแล้วเจมจะหมดแล้วเจมจะหมดแล้วโอ้ย
โอ้เจียงจะหมดแล้ว
เอาไม่ไม่นะ daddy daddy โทจี daddy
อะไรนะ
กากา
daddy
แต่เด็ก
เออบุญดาบุญดารักแม่
อะไรคุณดาตอกแม่
อ่ะ
นี่มันไม่ใช่บุญดาธรรมดาโคตรบุญดา
<laughs> อุนดาอุนดา
โคตรบุญดา
อุนดาอเล็ก
อ่ะ
อุนดาแม่เล็ก
What the fuck
เอาล่ะเอาล่ะเจมกูจะหมดจริงๆแล้วชิบหายแล้ว ไม่นะ
เราเดินไป
เฮ้ยรีเจนโพ
ด้วยกัน
รีเจนโพอย่างนี้ต้อง ไอ้ยา ชิบหายแล้วเฮ้ยไม่เป็นไรครับ เรามีตั้งเหลือตั้ง700,000เจมเพราะฉะนั้น ต่ออีกสักแสนจะเป็นอะไรไปวะ ผมต่อยสัก 100,000มันจะเป็นอะไรไปท่านผู้ชม
ไป ดู
เอเดโคเวอร์ผมหายไปแล้วอะ
หลังพี่อ่ะ
เหี้ยมันจ้องตูดกู what the fuck
ใจจองตูด เรา
เหี้ย
ผมลองกางเกงในพี่หรอ
ตู ดดู เราจะไปจองตูดท่องโลกกว้างให้จองตูด
ไหน
เหี้ยจ้องตูดและท่องโลกกว้างด้วยไอ้สัตว์กูเพิ่งเคยเห็นนะเนี่ย
ไป จองตูดจนกว่าตูดบาน จะไป
ช่องกูจะบินก็วันนี้แหละไอ้สัตว์
จอง ท่องโลกไปท่องโลกกว้า
เฮ้ยไอ้เหี้ยท่ารีเจน2ท่าติด
ง ไปจอง
what the fuck แต่กูไม่ได้
และจองตูดกว่าตูดกว่า
เหี้ยเกิดจริงนะเนี่ย
ลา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 
ยามฉบับช่อง ต้องเปิดเพลงนะ
Oh, come on, let's talk about it. Oh, come.
ถ้ามีจะข้อเมื่อกี้ ชัวร์ ผมไม่ทัน เออขี้ขายให้สุก ไม่ได้
เราจะไปด้วยกัน ไปดูตู้จนกว่าตูดบาน
ช่องกูจะบินแล้วช่องกูจะบินแล้ว
ฮะ
เฮ้ยมาว่ะรีเจนรีเจน รีเจนตรงกลางรีเจนตรงกลางท่านผู้ชมจำไว้
เราจะไป ด้วย ทำให้ช่องI am OakZa เราจะทำให้ช่องขององศา ไปบินด้วยกันโลกกว้าง
ใช่แล้วมึงจำไว้แต่กูจะพิมพ์
โอ้โหเขาเก่งเองนี่มันจริงเลย
กู จะสแปมช่องมึง
ไปถ้าช่องได้ช่องบินก็จะแบบอันนี้ช่องยังไม่บิน
เดี๋ยวช่อง
เราจะไป
มึงช่องกูบินช่องมึงก็จะหายไปตามกูเว้ย
ด้วยกัน จะพาI am OakZa I am OakZa ไปท่องโลกกว้างที่มีแค่ตูดอันหนึ่ง
เหี้ยแม่งเกย์ เหี้ย มึงเป็นคนที่เหี้ยมาก
อันนี้คือได้เกลือหมดเลยเหรอพี่
ใช่กูได้โรตีเห็นเกลือ ไอ้เหี้ย ใครมันจะยอมวะเหี้ยเราเสียสักแสนมันจะเป็นอะไรไปวะ กูบอกเลยนะว่ากูกด การที่เรากดซื้อเหี้ยเนี่ยหนึ่งครั้งอ่ะเท่ากับว่ากูเสียเงินไปแล้ว1 บาท
บิ๊กชองก็ชองก็บิ๊กชองก็
โอ้โห
บิ๊กบิ๊กชองก็
เสียดายนะคนตกอะ
ชองก็บิ๊กบิ๊กบิ๊กชองก็
เพราะว่า rate ราคาตลาดคือ1 gem เท่ากับ
ชองก็
เอ้ยไม่ใช่1 บาทเท่ากับประมาณ 4,000 หรือ 4,000 gem นะท่านผู้ชม
ชองก็ บิ๊กบิ๊ก ชองก็ชองก็
เฮ้ยมาว่ะ อุ้ย
นะครับ โอ้
ชี้ ไม่ไหวแล้วกูกดเองซะเลยสัตว์ไม่ไหวแล้ว AI มันกดให้กูแม่งเอ๋ออะคือมันกดให้กูแล้วมันกูได้แต่ขี้
ที่อะไร
รี มาเป็นครีเลย
การี
เอาอย่างเดียวเนี่ยเฮ้ย
อะไรครับ
เมื่อไหร่จะได้วะไอ้เชี่ย หนึ่งคิงแม่งเป็นเงินเป็นทอง แพงด้วย
อะไรเหรอครับ
พี่ก็ใช้โปรดิ
อะไรเหรอครับ
ใช้โปรเหี้ย กูไม่เคยใช้โปรเว้ย
โอ้
เฮ้ยโอ้โหเหี้ยแรสามอันถ้ากูได้ common นี่กูเกลือเหี้ยๆนะกูบอกนะไอ้เมื่อกี้นี้ ต้องจังสี่สิมาวะ ไปกอลลี่อุ้ยเอาไปกอลลี่แม่งไม่แตกเลยวะเหี้ยกูแตกใส่หน้ากอลลี่แม่ง
ทำอะไรเหรอครับ
โหเขาแตกแล้วครับตอนนี้เขาแตกแล้วนะครับ
ฉันจะพาเธอไปเกที่ดวงจันทร์
อะไรอยู่เหรอ อ่ะ
และฉันจะเป็นนักตอกเธอ
ทำอ่ะ
ในทุกยามเช้า เหี้ย
จะมีตู้มาคอยบริการไปด้วยกัน
เราจะไปเจอกันที่กระท่อมหลังป่าไม้ เหี้ย เหี้ย มึงไม่ต่อเลยสัตว์ไม่ต่อเรา
นึกถึงคาบอยเลย
เหี้ย
เกลียดเราไอ้เหี้ย
ช่องมึงช่องกูจะบินก็วันนี้แหละ
ไม่บินหรอกไอโชว์สปีดพูดหนักกว่านี้อีก
เหี้ย ฉันจะพาเธอไป
What the fuck
เฮ้ยอีก5 ครั้งกูได้การันตีกอลลี่นะไอ้สัตว์ เฮ้ยรอบนี้สูตรเรามันได้แต่ขี้ว่ะท่านผู้ชม
คุณผู้ชมครับ
มันเบ่งตู้นะ
เจมผมจะหมดแล้วครับท่านผู้ชมครับ เอาเป็นว่าจบกันที่การันตีกอลลี่ครั้งนี้นะครับผม ตอนนี้หัวใจผมกำลังเจ็บช้ำครับเพราะว่าคลิกหนึ่งก็1 บาทแล้วครับผม
10คลิก10 บาท
ไอ้เหี้ยกูลงทุนประมาณ200
100 ชิ้นรู้ป่ะ
บาทเพื่อทำคลิปนี้ทำไมกูเกลือจังวะ
เฮีย
ไอ้เหี้ย มาครับท่านผู้ชมการันตีมือให้กูดิเหี้ยวะ ยี่ท่าตาย พ้อง
ไม่ถ้าพี่ไม่อยากเกลือพี่ต้องแต่งเป็นตัวละครผู้หญิงสีส้มอ่ะ
อ้าว
เฮ้ยมีแต่เข้าดีเจดีเจดีเจ
อะ
ตอนนี้ I am OakZa ตูดบานนะฮะ
เปิดมาแล้วเหรอ นั่งเปิดเถอะ เมื่อกี้พี่ได้นะ
ว้าว เย้ท่าใหม่
อย่าขิงครับอย่าขิงครับอย่าขิงครับ
ว้าว
ขิงครับอย่าขิงครับ
มาอยู่ในมือกูแล้ว yes กูท่าใหม่ โอ้ยกูรู้ว่ากูจะเกลือตลอดชีพ เย้เฮ้ยกอนลี่กรีเจนมา เฮ้ยเด็กกอนลี่ มาแล้วไอ้แอมโอกซ่าดวงมาเว้ย
มาแล้วลูกจ๋าชุดโกโกวาที่หนูอยากได้
<laughs> เฮ้ยเอาแล้วมาแล้วไอ้น้องมันมาแล้วมันมาแล้วท่าไหนนี่สัตว์ งะ งะ เฮียนึกถึงท่าเต้นฮาคาริเลยแม่งเต้นอย่างงี้
มาแล้วลูกจ๋า
คือตอนนี้ดวงไอแอมโอกซ่ามาแล้วนะครับผมว่าแบบดูนะครับว่าแอมโอกซ่ามันไม่ได้เกลือเสมอไปเว้ย
และคลิปนี้นะ
ซึ่งคลิปนี้ยังไม่จบนะจนกว่าผมจะได้การันตีรีเจนเราจะจบเป็นคลิปนี้
จบแล้วจบแล้วจบแล้วไปดูช่องอื่นได้เลย
ยังเดี๋ยวกูถูแม่งเดี๋ยวโผเนี่ยมเลย
ลูกจ๋าชุดโกโกวาที่
เฮ้ยมึงเปิดแล้วมึงไปฟังเพลงไอ้นี่ไหมอะไรวะเพลงของอะไรวะศึกคนชนพลังกล้ามอ่ะไอ้เหี้ยซีซั่น2อ่ะเพลง opening อ่ะ เพลงเปิดอ่ะไอ้เหี้ย วิ่งบอมบอมบอม
งั้นพี่ไปที่ตรงโขดหินตรงนั้นก่อน
แปลกๆนะเพลงเนี้ย มาคันที่19ขั้นสุดท้ายแล้วต่อไปขั้นสุดท้าย ดีใจเว้ยมาปิดจ็อบ2 ท่า
มาแล้วลูกจ๋าชุดโกโกวาที่หนูอยากได้โกโกวาที่
รีเจนเฮ้ยรีเจนท่านี้ยังไม่มี เอ้ามีแล้วโอ้ยเสียใจสัตว์
เดี๋ยว
ไอ้เหี้ย
เดี๋ยว
มาแล้วลูกจ๋าชุดโกโกวาที่หนูอยากได้
ท่าซ้ำไม่ตัด งั้นเดี๋ยวเจอกันภายในคลิปหน้าครับสุดแสงหลาย เดี๋ยว
สวัสดีครับลูกจ๋าชุดโกโกวา
ปีกันครับท่าเจครับ บ๊ายบายครับ